วันนี้พามาชม จะทำผักกาดดองกัน
เจียวได้กลิ่นอร่อยมาก ใส่ผงนัวนิดหน่อย
คลิปนี้ก็ได้สูตรแล้วนะแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เจียวได้กลิ่นอร่อยมาก ใส่ผงนัวนิดหน่อย
คลิปนี้ก็ได้สูตรแล้วนะแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ก็อร่อย อันนี้วันนี้เราจะมาทำ ผักกาด เป็น กระหล่ำก็ ทำกินวันต่อวัน กระหล่ำ ถ้าเป็นผักกาดเขียวใหญ่เนาะจะเอามาดองกันเนาะ ผักกาดเขียวใหญ่แล้วก็ เดี๋ยวนี้อ่ะ ก็ทำได้หมดไม่ว่าจะเป็นแช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือไว้ก่อน แล้วก็จะมาทำผักดองนะคะ ผักกาดหมีแล้วก็
เสร็จแล้วก็ ขยำ
ผักกาดหมีแล้วก็
เจียวได้กลิ่นอร่อยมาก ใส่ผงนัวนิดหน่อย
คลิปนี้ก็ได้สูตรแล้วนะแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ทำผักดองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู ให้ดองเป็นหัวนะคะดองเป็น เป็นชิ้นๆค่ะดองเป็นชิ้นๆนะคะ ผัก ดองก็มีหลายอย่างนะคะเพื่อนๆมี ผักเสี้ยนดองก็ได้ ผักบุ้งก็ดองได้ ถ้าทางทางบ้านสมัยก่อนจะเรียกว่าผักกาด ผักกาดหมีผักกาดหมี วันนี้พามาชม จะทำผักกาดดองกัน
เจียวได้กลิ่นอร่อยมาก ใส่ผงนัวนิดหน่อย
คลิปนี้ก็ได้สูตรแล้วนะแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ผักกาดเขียวใหญ่เนาะจะเอามาดองกันเนาะ ผักกาดเขียวใหญ่แล้วก็ เดี๋ยวนี้อ่ะ ก็ทำได้หมดไม่ว่าจะเป็น สัก
แช่น้ำเกลือหนึ่งคืน จากนั้นก็ซาวซาว ซาวขึ้นแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ไปเขยำ
แช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือไว้ก่อน แล้วก็จะมาทำผักดองนะคะ เป็น กะหล่ำก็ ทำกินวันต่อวัน กะหล่ำ ถ้าเป็น ผัก ดองก็มีหลายอย่างนะคะเพื่อนๆก็มี ผักเสี้ยนดองก็ได้ ผักบุ้งก็ดองได้ ผักกาดหมีแล้วก็ผักกาดเขียวใหญ่เนาะจะเอามาดองกันเนาะ ผักกาดเขียวใหญ่แล้วก็ เดี๋ยวนี้อ่ะ ก็ทำได้หมดไม่ว่าจะเป็นแช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือไว้ก่อน แล้วก็จะมาทำผักดองนะคะ ดอง ผักกาดหมีชื่อ ดอง ผักกาดหมีชื่อ ทำผักดองค่ะ กาดอุ้งหมีอุ้งหมี อุ้ง อุ้งหมีนะคะ แช่น้ำเกลือไว้ก่อนค่ะ ถ้าทางทางบ้านสมัยก่อนจะเรียกว่าผักกาด ผักกาดหมีผักกาดหมี
ขยำเสร็จต้มน้ำ ต้มน้ำก็มีเกลือ ข้าวเหนียวน้ำตาล
ดองเป็นหัวนะคะดองเป็น เป็นชิ้นๆค่ะดองเป็นชิ้นๆนะคะ
ขยำเสร็จต้มน้ำ ต้มน้ำก็มีเกลือ ข้าวเหนียวน้ำตาล
ผัก ดองก็มีหลายอย่างนะคะเพื่อนๆก็มี ผักเสี้ยนดองก็ได้ ผักบุ้งก็ดองได้เป็น กะหล่ำก็ ทำกินวันต่อวัน กะหล่ำ ถ้าเป็นผักกาดเขียวใหญ่เนาะจะเอามาดองกันเนาะ ผักกาดเขียวใหญ่แล้วก็ เดี๋ยวนี้อ่ะ ก็ทำได้หมดไม่ว่าจะเป็น หัวปีหัวปีใหญ่เขียวปีใหญ่ เขียว สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู
เสร็จแล้วก็ ขยำ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู ต้นหอมก็จะทำกินวันต่อวันเหมือนกัน เป็นกะหล่ำก็ ทำกินวันต่อวัน กะหล่ำ ถ้าเป็น ผักกาดหมีแล้วก็ต้นหอมไม่เป็นหัวปี ก็ได้ค่ะ แต่บางอย่างก็เก็บได้นาน อย่างผักกาดเขียวใหญ่เนาะจะเอามาดองกันเนาะ ผักกาดเขียวใหญ่แล้วก็ เดี๋ยวนี้อ่ะ ก็ทำได้หมดไม่ว่าจะเป็น ผักกาดเขียวปีใหญ่ค่ะ อันนี้ดองไม่ได้ อันนี้พามาชม จะทำผักกาดดองกัน เป็น กะหล่ำก็ ทำกินวันต่อวัน กะหล่ำ ถ้าเป็น กาดอุ้งหมีอุ้งหมี อุ้ง อุ้งหมีนะคะ แช่น้ำเกลือไว้ก่อนค่ะ หัวปีหัวปีใหญ่เขียวปีใหญ่ เขียว สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู
ขยำให้
ขยำขยำให้เข้ากันใช่ไหม
ผักอ่อน พอผักอ่อนเสร็จก็
อ๋อ
ใส่
ขยำให้ผักอ่อน หมีเนี่ย อากาศหมีนี่ก็จะเก็บไว้ได้นาน ถ้าเป็น ผัก ดองก็มีหลายอย่างนะคะเพื่อนๆมี ผักเสี้ยนดองก็ได้ ผักบุ้งก็ดองได้ ผักกาดหมีแล้วก็
เจียวได้กลิ่นอร่อยมากใส่ผงนัวนิดหน่อย
คลิปนี้ก็ได้สูตรแล้วนะแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู กาดอุ้งหมีอุ้งหมี อุ้ง อุ้งหมีนะคะ แช่น้ำเกลือไว้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู สัก
แช่น้ำเกลือหนึ่งคืน จากนั้นก็ซาวซาว ซาวขึ้นแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ไปขยำ ถ้ากินล้างก็เป็นน้ำตาลมะพร้าว
อืม นี่คือสูตรเลยใช่ไหมคะ
สูตรสูตรมัน
อ๋อ
น้ำตาลมะพร้าว
ผักกาดหมี แล้วก็แช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือไว้ก่อน แล้วก็จะมาทำผักดองนะคะ
เดียวได้กินอร่อยมากใส่ผงนัวนิดหน่อย
คลิปนี้ก็ได้สูตรแล้วนะแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้ากินล้างก็เป็นน้ำตาลมะพร้าว
อืม นี่คือสูตรเลยใช่ไหมคะ
สูตร